สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ
วันนี้เป็นบทความประจำวันจันทร์ที่ 9 กันยายน 2567 ทองหยอดเหรียญทอง บ้านเมืองไทยมีรัฐบาลแล้วนะ 12-13 กันยา นายกแพทองธารจะแถลงนโยบายบัญญัติ 10 ประการต่อรัฐสภา พอเสร็จก็โหมโรงโรมรันกันทันที กาสิโนต้องมาก่อน แจกเงินดิจิทัลตามติด เศรษฐกิจปากท้องตามหลัง การศึกษาพัฒนาเพิ่มขีดศักยภาพประเทศรั้งท้าย เรื่องใหญ่ที่ต้องจับตา จะมีการเจรจากับเขมร เรื่องผลประโยชน์ในอ่าวไทย บริเวณเกาะกูดของไทยที่ชนแดนเขมรในทางทะเล เป็นแหล่งก๊าซมหาศาล เขมรอ้างเป็นพื้นที่ทับซ้อน และรัฐบาลในครอบครองทักษิณยกเป็นวาระเร่งด่วน เจรจาแบ่งผลประโยชน์ก่อนขุดขึ้นมาใช้ เรื่องนี้คนไทยต้องตามติดกันนะครับ ในประเด็นความซื่อสัตย์สุจริตต้องเป็นที่ประจักษ์ พูดถึงความซื่อสัตย์ต้องนี่เลย ผมอ่านแล้วปลื้มกับรุ่นใหม่หัวใจรักชาติคนนี้มาก เป็นเกียรติภูมิคนไทยประเทศไทยต้องขอนำมาบันทึก เหตุเกิดณการแข่งขันแบดมินตัน รายการไทเปโอเพ่น 2024 ที่ถ่ายทอดสดไปทั่วโลก เป็นการพบกันระหว่างโจเทียนเฉินจากไต้หวัน มือวางอันดับ 9 ของโลก คนไทยเรียกอาโจ และน้องบอสสรันแจ่มศรีของไทยเรา สังกัดบ้านทองหยอด มือวางอันดับ 135 ของโลก ในช่วงเกมที่ 2 ระหว่างที่ทั้งคู่แข่งกันอย่างดุเดือด มีอยู่ลูกหนึ่งที่อาโจตีออก แล้วน้องบอสสัมผัสได้ว่าลูกโดนตัวเองนิดหนึ่งก่อนจะออก แต่กรรมการไม่เห็นครับ ซึ่งถ้าปล่อยเงียบไว้แต้มย่อมเป็นของน้องบอส ต้องจินตนาการนิดว่ามันเป็นการแข่งขันแบดมินตันระดับโลกที่มีรางวัลและชื่อเสียงประเทศเป็นเดิมพัน ไม่เหมือนไปตีเล่นตามก๊วนหลังเลิกงานนะครับ ฉะนั้นทุกคนที่เข้าร่วมย่อมอยากชนะแบบสุดๆ และทุกแต้มมันมีความหมายมากๆ ถ้าเจอกรณีแบบนี้นักกีฬาบางคนจึงปล่อยเงียบ เพราะเขาถือว่ามันเป็นเรื่องของโชค ซึ่งอาจเกิดกับคู่แข่งได้เหมือนกัน ทว่าสิ่งที่น้องบอสทำคือเดินไปบอกกรรมการว่าลูกโดนตัวเขาก่อน แต้มนั้นจึงกลายเป็นของอาโจ สุดท้ายในแมตช์นั้นอาโจชนะน้องบอสไป 2 เกมรวด หลังจบเกม ภาพที่น่าประทับใจก็เกิดขึ้นครับ อาโจขอแลกเสื้อกับน้องบอสถ่ายรูปร่วมกัน และแชร์เรื่องราวนี้ผ่าน IG ส่วนตัว ผมแปลแบบเข้าใจง่ายนะ บนคอร์ตวันนี้เราทั้งคู่คือผู้ชนะในแมตช์นี้ครับ ในช่วงเกม 2 คู่แข่งของผมสรันแจ่มศรีจากประเทศไทย เดินไปแจ้งกรรมการว่าลูกแบดสัมผัสร่างกายของเขาทำให้ผมได้แต้มนั้นมา ผมเชื่อว่าความสัตย์ซื่อถือมั่นในคุณธรรมอยู่เหนือชัยชนะทั้งปวง และวันนี้สรันได้แสดงให้เห็นถึงน้ำใจนักกีฬาผ่านความซื่อสัตย์ของเขา เขาไม่เพียงแต่ชนะใจพวกเรา แต่จิตใจที่น่ายกย่องของเขายังเป็นเกียรติแก่ทีมโค้ชที่สอนเขามาอย่างดี น้องบอสได้แสดงให้เห็นถึงน้ำใจนักกีฬา ที่ไม่เพียงแต่สร้างความประทับใจให้คู่แข่ง แต่ยังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้ประเทศไทยเราด้วย และอาโจก็แสดงให้เห็นถึงการให้เกียรติเคารพนับถือคู่แข่ง แม้ตัวเองจะเป็นมือที่เหนือกว่า ซึ่งผมว่าในระยะยาว การกระทำเหล่านี้มันมีคุณค่ามากกว่าชัยชนะในเกมอีกครับ งดงามมากจริงๆ เรื่องราวนี้กำลังให้บทเรียนผมว่า อย่ายึดติดกับชัยชนะหรือความสำเร็จจนมองข้ามคุณธรรมและความดีที่ควรมีให้ผู้อื่น ในโลกแห่งทุนนิยมที่ทุกคนต่างแข่งขัน ไม่ว่าจะกีฬาธุรกิจ ฐานะ ชื่อเสียง เกียรติยศ มันเป็นเรื่องง่ายครับ ที่จะหมกมุ่นในชัยชนะหรือความสำเร็จ จนอาจเผลอเล่นไม่ซื่อทำผิดต่อตัวเองและผู้อื่น เพราะบรรยากาศมันพาไป แต่ท้ายที่สุดเราต่างรู้ว่าต่อให้ได้มันมา ถ้าใช้วิธีที่ไม่โปร่งใสหรือเอาเปรียบใคร เราก็ไม่ภูมิใจกับมันอยู่ดีครับ เพราะนั่นเป็นแค่เกมย่อยๆในชีวิต ที่ต่อให้เราชนะสักกี่ครั้งมันก็แค่เกม แต่อย่าลืมว่าพอจบเกมเหล่านั้นเลิกงานกลับบ้านพักผ่อน เราจะไม่ใช่หัวหน้า ผู้จัดการ ผู้บริหาร หรือผู้ยิ่งใหญ่จากไหนแล้วนะ แต่เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละ มนุษย์ที่อยากมีความสัมพันธ์ที่ดี อยากมีความรักและห่วงใย อยากมอบสิ่งดีๆให้กับใครๆ เพื่อเติมเต็มหัวใจ ต่อให้ยากดีมีจนแค่ไหน ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าไม่อยากได้สิ่งเหล่านี้ ดังนั้นอย่ามัวแต่ยึดติดกับชัยชนะหรือความสำเร็จจนมองข้ามคุณธรรมและความดีที่ควรมีให้ผู้อื่นเลยนะครับ ซื่อสัตย์ในคุณธรรมที่ตัวเองยึดถือ ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพให้เกียรติ และมอบสิ่งดีๆให้กันและกัน เหมือนที่น้องบอสและอาโจแสดงให้เราเห็นกันครับ นั่นอาจเป็นความหมายและความสุขในชีวิตเราก็เป็นได้ นี่คือบทเรียนที่ผมตกผลึกได้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ อีกสักเรื่องเกี่ยวกับไอ้ตีหัวลำโพง เรื่องนี้หมอบอย นายแพทย์พงเทพวงศ์วัชรไพบูลย์ ผู้จัดการสสส.นำมาเป็นพรีเซนเตอร์เลิกสูบบุหรี่ได้เลย อ่านดูนะครับ ผู้ใช้นามเวหาโพสต์ใน Line Open Chat เปลวสีเงินดังนี้ เวหา เรื่องจริงที่มีประโยชน์มากสำหรับสังคมไทยที่นักข่าวหรือสำนักข่าวใดๆไม่สนใจจะเผยแพร่ เมื่อบ่ายวันนี้ ระหว่างที่ผมเดินไปตัดผมที่ตึกแถวหน้าทางเข้าโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาทักทายไหว้ผมแล้วถามผมว่า คุณหมอจำหนูได้ไหม หนูเป็นภริยาของผู้ชายที่ถูกคุณหมอตบเพราะสูบบุหรี่ในโรงพยาบาลเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ผมก็ตอบผู้หญิงคนนี้ว่า อ้าว แล้วทำไมน้องถึงหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ไม่น่าเศร้าเหมือนวันที่อยู่ในเหตุการณ์ ขณะที่สามีของน้องถูกพี่ตบหน้าล่ะครับ ผู้หญิงคนนั้นตอบว่า สามีหนูเลิกสูบบุหรี่ตั้งแต่วันที่ถูกคุณหมอตบ และทำตามสัญญากับคุณหมอตั้งแต่วันนั้นเลิกสูบบุหรี่ไปเลย หนูและลูกๆดีใจมาก ทุกวันนี้ประหยัดเงินค่าบุหรี่ได้วันละ2 ซอง มีเงินใช้เหมือนที่คุณหมอสั่งสอนไว้ ผมฟังผู้หญิงคนนี้แล้ว ผมรู้สึกดีใจมาก ผมก็ถามว่า แล้ววันนี้น้องมาทำอะไรที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะล่ะครับ ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่า สามีหนูมานอนรักษาตัวอยู่ที่ตึก3ชั้น 11 ผมก็บอกผู้หญิงคนนี้ว่า เดี๋ยวพี่ขอไปตัดผมก่อน เสร็จแล้วพี่จะไปเยี่ยมสามีน้อง เมื่อผมตัดผมเสร็จเรียบร้อย ก็เดินไปเยี่ยมสามีของผู้หญิงคนนี้ที่หอผู้ป่วยสามัญรวมศัลยกรรมชายชั้น 11 อาคาร 3 เมื่อผมเดินเข้าไปในหอผู้ป่วย ผู้ชายที่เคยถูกผมตบหน้าในโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะกลางวันแสกๆต่อหน้าธารกำนัน ก็ยกมือไหว้ผมขณะนั่งอยู่บนเตียง ผมก็เดินเข้าไปแล้วยิ้มให้พร้อมกับทักว่า เล็ก ชื่อของผู้ป่วยที่เคยถูกผมตบ ชื่อจริงชื่อวิชาญเสือแพรอายุ 48 ปี พี่มาเยี่ยมน้องไม่ได้มาตบ ผมหยอกล้อด้วยความกันเอง เล็กหรือนายวิชาญเสือแพรก็ยิ้มให้ผม แต่ก็ยังมีท่าทางเกรงๆอยู่บ้าง เล็กบอกผมว่า หมอยังจำชื่อผมได้หรือครับ หมอครับ ผมเลิกสูบบุหรี่ตามที่สัญญาไว้กับหมอตั้งแต่วันที่ถูกตบแล้ว ผมก็หัวเราะแล้วพูดกับเล็กว่า พี่ขอโทษที่สั่งสอนน้องรุนแรง แต่พี่ดีใจที่น้องเชื่อฟังพี่เลิกสูบบุหรี่ เก็บเงินค่าบุหรี่วันละ2 ซองไว้กินไว้ใช้ได้พี่ดีใจมาก และผมก็ตรวจดูแผลติดเชื้อที่เท้าของเล็กซึ่งเป็นเบาหวาน และกำลังติดเชื้อต้องให้ยาปฏิชีวนะทางเส้นโลหิตก่อนเตรียมการผ่าตัดต่อไป ผมพูดกับเล็กว่า พี่ขอให้น้องหายป่วยเร็วไวและขอโทษน้องอีกครั้งในเหตุการณ์ตบสั่งสอนที่สูบบุหรี่ในโรงพยาบาล พี่ขอให้น้องช่วยประชาสัมพันธ์บอกผู้ป่วยเตียงอื่นๆให้พี่ด้วยว่า อย่าสูบบุหรี่ในโรงพยาบาลนี้เด็ดขาดหากไม่เชื่อจะถูกปรับ 5,000 บาทและหากซ่าจะถูกตบเหมือนที่น้องโดน ทั้งผมและเล็กที่เคยถูกผมตบหน้าสั่งสอนจากการฝ่าฝืนสูบบุหรี่ในโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะต่างก็ยิ้มแย้มและพูดกันอย่างพี่น้อง และผมก็อวยพรขอให้เล็กสุขภาพแข็งแรงหายป่วยเป็นปกติเร็วไว เหตุการณ์นี้คือเรื่องจริงไม่ได้โกหก ไม่มีการตกแต่งสร้างเรื่องสร้างภาพใดๆทั้งสิ้น มีผู้ป่วยเตียงข้างๆหลายเตียงอยู่ในเหตุการณ์หลายคนในหอผู้ป่วยสามัญรวมศัลยกรรมชายชั้น 11 อาคาร 3 ตรวจสอบเรื่องว่าจริงหรือเท็จได้จากผู้ป่วยชายที่มีชื่อนามสกุลว่า วิชาญเสือแพร อายุ 48 ปี ที่ยังรักษาตัวอยู่ในหอผู้ป่วยสามัญรวมศัลยกรรมชายชั้น 11 อาคาร 3 โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะในขณะนี้ได้นะครับ นี่คือตัวตนของผม พลตรีเหรียญทองแน่นหนา จอมเผด็จการแห่งโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ร่างทรงหัตถ์พระเจ้ามาราโดน่า พลตรีเหรียญทองแน่นหนา ผู้ต้องหาคดีอาญาสารพัดข้อหาคดีไอ้กุ้ยสูบบุหรี่เสพเฮโรอีนในโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ 6 กันยายน 67 เวลา 16:48 น.วันนี้เหนื่อยอ่านเหนื่อยฟังหน่อยแต่ผมสบาย คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้าซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลกเพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำมีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจ สอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ